Login แต่ต้องปรับภาพก่อนนะครับผม เพราะว่ามันน่าจะกินสเปคพอสมควรเห็นไหมกระตุกชี้ผายเลยครับ เดี๋ยวมาดูการเล่นก่อน เหมือนเราต้องขึ้นยานเหมือนตามที่เราดูเมื่อสักครู่นี้นะครับขึ้นยานแล้วก็ ไปหาทรัพยากรในนั้นนะฮะแล้วก็ออกจุดออกก็อยู่ตรงนี้ Escape Gate นะครับผมเหมือน Escape from Tarkov เลยครับก็คือสามารถกดเรียนรู้ได้ นะมีเลเวลเหมือนกันเลย ซึ่งทีมมันสามารถเล่นได้หมด 3 คนด้วยกันเนี่ยอันนี้คือรับ quest นะครับผม เรารับได้5 quest นะครับผมเราจะหา quest ที่มัน ง่ายๆหน่อย เฮ้ยมันมีปืนให้เก็บด้วยวะ เฮ้ยอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ ดูทรงเหมือนเริ่มแล้วนะครับ นะผมโอเค เรามี ปืนพกนะครับผมมี คีย์การ์ดไม่รู้ไปทำอะไรได้นะ ปืนพกกดเลข3เลข4คือมีดเหรอ โอเค เอ๊ะนี่เรายังอยู่ในยาอยู่หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นลิกนะครับผมคือเราเข้ามาครั้งแรกเราก็จะได้พวกของด้วยเหรอวะ ขอเช็คก่อนแล้วกัน Airlock เนี่ยมันต้องมาสับโยกตรงนี้ปะ เนี่ย Pilot Ship สับโยกเลย เหมือนเราต้องขับยานของเรา นะครับผม โอเคอันนี้ยานเรา อันนี้คือทางออกนะครับ แต่เราไปเรื่อยๆ กด control กด spacebar ขึ้น เอาละ เราเข้ามาสู่ชั้น บรรยากาศของ หินสวะไร้ค่าขยะอวกาศนั่นเอง นะครับผม ไปยานใหญ่เลยแล้วกันอาจจะเสี่ยงหน่อย ในไงไอจุดเหลืองๆนั่นคือจุด drop off เฮ้ยไอ้นั่นมันคือยานของคนอื่นนั่นน่ะ นั่น ไม่รู้ว่ากูจอดตรงนี้ก่อนเลยกัน เอาเราจะเข้าสู่การจอดกันแล้ว เรียบร้อย เอาละ ลงไปลุยกันเลย Can use เป็น docket เหรอ Turret กันอ๋อนี่คือปืนครับปืน มันยิงบนยางกันได้ด้วยวะไอ้เชี่ย แม่งมือใหม่จัด Engine Room ยานเราใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ห้องเครื่อง System ยังอยู่ที่ 100% นะครับ ยังไม่ต้องซ่อมยาน อันนี้จุด drop pod โชเชโชเชโชเช นี่ไง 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 airlock เนี่ย unlock เนี่ย ready to use มึงมาเลยปะมึงดักรอกูปะอย่านะไอ้เหี้ย โอเค เปิดประตูเข้าสู่ชั้นบรรยากาศแล้วของในตัวยานนะครับผมเปิดอีกบานผมไม่หวังว่าไม่ตายตาแรกเนาะอุ้ยไอ้เหี้ยมันปิดเลยว่ะ ตกใจหมดสัตว์เอ้ยเอ้ยเราต้องมาจำทางออกเหรอ Research A ครับผม Port A Port A นะจำไว้ เสียงซ้าย ใกล้ด้วย ข้างบนเหรอ
หายไปไหนนะ
มันได้ยินเสียงเราอะขนาดเราไม่ได้ยินเสียงมันเลยอะข้างบนแน่เลยวะใจเย็นก่อนแล้วกันครับ ผมไม่รู้ผมต้องไปตรงไหนบ้าง ไม่รู้เล่นยังไง คือเล็งแม่งก็ โอ้โห แม่งเอา escape มาเลยเล็งแม่งเสีย stamina ด้วยไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยว่า วิ่งไปแล้วมันจะได้ยินเสียงเราอะ3 2 1ไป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 ข้างหน้าเรา มาละมาละ ไอ้เหี้ยแม่งเป็นทุกเกมเลยไงวะไอ้สัตว์ กูไม่รอเสียงแม่งแล้วไอ้เหี้ย ผมจะไม่ผมวิ่งแม่งแล้วไอ้เหี้ยแม่งมาเงียบทีไรมันก็ได้ยินเสียงอยู่ดีช่างแม่งกูวิ่งยิงแม่งเลย รอบหน้าวิ่งยิง big report กูไปก่อน หนึ่ง step กันไว้ ตะกี้ผมคือเสียงเราไม่รู้เลยครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าศัตรูมันอยู่ไกลหรือใกล้เว้ยคือผมไม่ชัวร์ไงแต่ตอนนี้ผมชัวร์แล้วว่าระยะมันประมาณไหน อากาศเรามีเวลา20 นาที ไปแล้วเจอกัน เชี่ยแม่งตื่นเต้นเกิน แม่งเสียงเต็มไปหมดเลยว่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ย ปืนหาอะไรวะ มีคิวตัวเองไหม เฮ้ยผมจะตาย เฮ้ยเดี๋ยวปืนแม่งโคตรกาก เอ้าโอ้ เซ็งเลยว่ะ ไอ้เชี่ย คือโอ้ กูตายแก ชื่อเกมแม่งยากเหมือนกันนะครับคือปืนมันดูปัญญาอ่อนเกินไปปะ ไม่รู้ว่ะ ปืนแม่งดูโคตรกากเลย เอ้ยอันนี้ลูกซองผมลูกซองไปเล่นแล้วกันนะครับ รอบนี้ เอาละ ลงจอดในท่าอากาศยานเรียบร้อย ปืนลูกซองลูกเนี่ย บอกเลยมึงโดนยิงสะเบ้าดึงแน่ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บปืนพกก่อน เฮ้ยรอบนี้ไม่มีลิกไง แม่งเดินโคตรไวเลยว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคน อะไรแล้ว แม่งยิงทะละนัดว่ะลูกซองลูกนี้ หุ้ยขนแม่งเต็มไปหมดเลย โอ้ย นอนไปดิ ไอ้เหี้ยตรงนี้มันจุดรวมพลคนยิงกันหรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ย มาอีกสองเสียง ไม่ใช่นี่ปืนนะ โอ้ปืนมันใกล้พังละ เฮ้ยอะไรอ่ะ มา เสียงสามเท้า แล้วกี่นัดแล้ววะ6 นัด แม่งปืนยิงทีละนัดเว้ย เฮ้ยมันมีปืนกากได้ไงเนี่ย มันไม่มีชุดเกราะกันเลยว่ะไอ้พวกนี้แม่งมาตัวเปล่าอ่ะ โหตายเป็นล้าน เฮ้ยผมว่ารีบออกเลยไหม นี่ไงชุดเกราะ เฮ้ยผมน่าจะเอากระเป๋ามานะ แต่ไม่เป็นไรได้ปืนมากระบอกหนึ่ง เชี่ยปืน โอ้ย ไอ้พวกนั้นมันคงออกไปแล้วมั้ง เอ๊ะเรามาทางไหนวะตะกี้ เชี่ย เกมนี้ต้องเดินแล้วต้องจำทางด้วยนะ เวละผมจำทางไม่ได้ครับ น่าตายห่ากันหมดแล้วล่ะนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า เอา ลืมดูประตูบานที่เราออกมา ผมไม่รู้ออกบานที่เราไม่ใช่ของเราได้ไหมเฮ้ยแต่ว่าเหมือนจะเป็นบานนี้นะ3 4ไปแล้วจ้ากูไปแล้ว เอาเราเจอกัน ขอเพนก่อนละ คนมันมาเรื่อยๆเหรอ แล้วทางออกอยู่ไหนอ่ะ เดินหน้าเต็มกำลังนั่นไงทางออก จุดฟ้ามันมีจุดไหนบ้างนะ เราอาจต้องซ่อมยานซูน โดนไม่ดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยผมก็โดนเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วกูไปละเจอกันเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ยผมจะตามแตก ยิงมันยิง มึงโดนมึงโดน ตัดมึงกับกูอะ มึงกับกู <laughs> มึงกับกู อ้าวมันระเบิดไปแล้ว <laughs> ตายไปดิ ซ่า ฉันมันยานกระสุนอวกาศนักล่าเว้ย แต่กูเกือบแตกนะ นัดเดียวน่าระเบิดแล้วรีบเพนก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะมีมือที่3 <laughs> ไปก่อนละ เอาเราเตรียมตัวลุยกันเลยสหายเราจะออกกันแล้ว เราก็จะรวยแบบอู้ฟู ภารกิจเราจะสำเร็จ และสามารถทำลายยานศัตรูได้หนึ่งลำ พร้อมกับศัตรูที่อยู่ข้างในยานใหญ่อีกนับโหล ค่อยๆเลื่อนเคลื่อนลงไปด้านล่าง ผ่านระดับสุญญากาศ3 2 1 เทเลโพชัน นั่นไอ้รอดไปได้ไงดวงดีจัด นับถือด้วยพระเจ้าด้วยพลังของพระองค์ท่าน สิ่งที่มันดำๆอยู่ข้างๆรูตูดและอ้างงามตูด จงออกไป เฮ้ยแล้วหนึ่ง โอ้เย่ motherfucker ผมจะซ่อมยานครับโอ้ยนี่ไงพอเรายอดรอบมันเราจะมี3แต้ม เราได้3แต้มใหม่ปะ แต่ยานอะจะพังแล้วนะ ผมไม่รู้ถ้าเกิดผมไปต่อเนี่ยมันยานมันรีทุกครั้งหรือเปล่า นะครับผม เอาละ เตรียมเคลื่อนยานเลยแล้วกัน ขยะอวกาศเยอะมากเลยแต่เราจะเคลื่อนไปข้างในอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าจะเร็วได้ นะครับผม โอ้ยานมันซ่อมให้ตลอดเวลาครับ คือถ้าเกิดเราออกยานไปได้ก็คือยานมันซ่อมให้เอง มี port เข้าทั้งหมด 6-7 port เลยนะแสดงว่า คนมันเข้าไปหมดแล้วเนี่ยดูจากไม่มีการเคลื่อนไหว ใดๆเลยนะครับผมนั่นมีกระพริบหนึ่งยาน2ยาน3ยาน4ยานกำลังเข้าไปมุ่งหน้าตรงไปเรื่อยๆเลย ใช่ไหม1 1 2โดนยิงอยู่3ซัดมึงซัดกันไปมึงซัดกันไป โดนกระหน่ำซัมเมอร์เซล เอาละ เข้าสู่ชั้นบรรยากาศภายในยาน กูไปก่อนละ ไอเชี่ยผมโดนยิงเมื่อกี้ แต่ดีเลือดไม่ออก มาดีเปรต ไม่ได้ยินเสียงขวาไปเลย มันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ มันโดนยิงว่ะ เชียมันพันแผลยังไงวะ อ๋อบันเดดมันใช้แบบนี้เลยนะครับ มันใช้เพิ่มเลือดแบบเร็วมากดูดิปะ ใช้ได้แป๊บเดียว อุ้ยรู้งี้เอาบันเดดมาเยอะๆเลยเหรอ โอ้โห มึงปัญญาอ่อนเกินไปปะลูกซองเต็มเต็ม ไม่ตาย บ้าไปแล้ว ไอ้เหี้ยถ้าเกิดลูกซองหนึ่งนัดเต็มเต็มไม่ตายเนี่ย ปืนไหนมันจะไปสู้ได้วะ โอ้ย รู้ว่าเราอยู่ข้างในนี้แล้ว มาดิสัตว์ มาดิ มาดิ ไม่ใช่แล้ว คนแรกนี้ ไอ้สองคนนี้มันเล่นแบบทีมแล้วทีมว่ะ ไอ้เปรต เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงกันวะ ตกใจ สัตว์เฮ้ยพุ่งมาแบบนี้ กูจะวาย มึงมาดิ ผมมันเป็น scav เว้ย เพราะว่าเธอเป็นคนจริงอะ เอ้ามันตายหาไปแล้ว ผมยิงมันตายไปแล้ว เฮ้ยมันเป็น scav เฉย ถ้าเป็นคนมันดันเข้ามาแล้ว กาก ไอ้จอก โอ้ แค่ scav โง่ๆเองอะ กากดูดิปืนกระจอกกระจอก ก็เก็บดิ นะผม หมวกสี่ เกมมันดู easy นะ ใครมาตายกับเกมนี้คือปัญญาอ่อนอะนะครับผม easy จัด บอกแล้ว เจอกัน ไก่ปูกูไม่อยู่ เอาเราทำการออกยานกันเลยครับ มันง่ายจังเลย เอ๊ะมันจะยิงกันอยู่อีกวะนะ เอ๊ะมันจะยิงกันอยู่อีกครับ มันน่าจะมีการออกมาเก็บของนะเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าเกิดเรายิงยามันแต่เราสามารถไปเก็บของยามันได้ไหม นะครับผม ลองดู ผมว่าน่าจะทำได้นะเพราะไม่งั้นมันจะ ไอ้นี่ได้ไง ถ้ามันยิงตายห่าแล้ว ใช่ไหม ยิงซ้ำไปก่อนเขาเรียกว่าซ้ำศพ คือไป นี่ไงนี่ไง โอเค โอ้ไอตาที่แล้วผมตายเพราะว่าไอกระสุนอวกาศอันนี้ผมจำได้เลยผมเห็นมันบินอยู่ผมนึกว่าเป็นแมงหวี่แมงวันที่ไหนสัตว์ มาขโมยของมึงก่อนละเชิญ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันพุ่งเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ อันนี้ยานใครเนี่ยยานกูหรือยานมึงหรือยานใครกันแน่ ไหนมาอยู่ห้องขับแน่เลย เริ่มแปลกๆแล้วอันนี้ยานใครเนี่ย ยานมันเนี่ย ไม่มีใครตายอยู่ตรงนี้เหรอวะ เฮ้ยเหมือนยานมันยังไม่พังทีนี่ เฮ้ยยานมันยังไม่พังแสดงว่ามันอยู่อีกยานนึง ไม่รู้อะ ไม่มีศพเหรอวะ รอยเลือด มันหลุดไปแล้วเปล่าเออ ไม่รู้อะ อยากรุดกล่องอะBreach Boost Lady โอ้โหมันเข้ากันแบบมาแบบนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไง เจอมึงแล้ว มันบุกมายิงยานผมแบบนี้แหละ นี่ไงมันรุด บุกยานว่ะถล่มยานว่ะ อุ้ยเอ้ย ตกใจ ออกซิเจนเหลือ9 นาทีสำหรับยานลำนี้ ทางสะดวกหรือเปล่าเอ่ย ผมว่ามันรู้แล้วยานมันทิ้งยานของตัวมันเองได้ไงวะ โอ้โห เอ้า เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะ อ๋อมันช่องใหญ่กว่าแน่เลย ช่องมันใหญ่กว่า เฮ้ยครั้งหน้าผมรู้แล้วผมยิงยานแม่งแล้วก็บุกยานแม่งเลยแล้วกันตอนเริ่มต้นอะ แต่คือ อุ๊ย อ๋อในการบุกยานแต่ละครั้งเสียเลือดนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะบุกยานแบบนั้นทะลุทะลวงทำไมวะ กูจะตาย เอาขับยานดีกว่า ไป เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นิ่มๆเลยนิ่มๆเลย ไป โอเคสวย อยู่กาแล็กซี่ไหนมาเวลครับกาแล็กซี่มาเวล